สวัสดีค่ะ วันนี้เส้นทางบุญของฉันนะคะ นำทุกท่านมาดูกรรมวิธีในการเคี่ยวน้ำมัน รักษากระดูกเส้นเอ็นและ ของหมอเบิ้มนะคะ มะพร้าวที่ได้มา จะนำมาล้าง ปอกเปลือกแล้วล้าง แบบนี้ก่อนนะคะ แล้วเราไปดูกันว่าขั้นตอนต่อไปเป็นยังไง เมื่อนำมะพร้าวที่ล้างเสร็จแล้ว ก็จะมาขูดแบบนี้นะคะ นี่นะคะ ขูดแบบนี้
ระวังลื่นนะ
ค่ะลูก ขูดแบบนี้นะคะ อนุโมทนาบุญด้วยนะคะ เมื่อนำมะพร้าวที่ขูดเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็จะออกมาเป็นแบบนี้ เพื่อที่จะนำไปคั้น เห็นไหมคะ นี่ เห็นไหมคะ เมื่อคั้นเสร็จแล้วนะคะ ก็จะเป็นลักษณะนี้ เห็นไหมคะ แล้วก็ใส่ไว้ เพื่อที่จะนำไปเคี่ยว นี่คือขั้นตอนของการเคี่ยว มะพร้าวนะคะ ต้องอนุโมกับทุกท่านเลยนะคะ อนุโมทนาสาธุ และในทุกกิริยาบุญกับศิษยานุศิษย์ของหมอเบิ้มด้วยนะคะ ที่ร่วมกัน เห็นไหมคะ มะพร้าวประมาณ 3,000 ลูกนะคะ มีทั้งหมดกี่เตาคะเนี่ย สี่เตาใช่ไหมคะ มะพร้าวจากไหนคะ
ประจวบคีรีขันธ์
ประจวบใช่ไหมคะ มะพร้าวจากประจวบคีรีขันธ์นะคะ นี่นะคะ พอเราเคี่ยวเสร็จนะคะ หัวใจของการรักษา อยู่ตรงนี้นะคะ แล้วก็อันนี้ก็คือกองทัพต้องเดินด้วยท้องนะคะ นี่ กี่จานแล้วพี่วันนี้
จานที่3ครับ
จานที่3นะคะ
จานเดียวก็เห็นเลยเนี่ย
อันนี้คุณทิพวรรณนะคะ โอ้ วันนี้มี
รวมมิตรไปเลย
ต้มจืด กับแกงเผ็ดเสียดายนะคะป้าตาทานไม่ได้แล้ว
มีเห็ดหอมเนี่ย
อ๋อเห็นว่ามีขนมด้วยใช่ไหม
มี
นี่
ทานได้ไหมคะ
ไม่ได้ค่ะทานในขนม โอ้ เห็นไหมนี่นะคะ เดี๋ยวเราไปดูว่าพอมะพร้าวที่เคี่ยวเสร็จแล้ว เป็นยังไงนะคะ สาธุนะคะ ป้าตาได้ อนุญาตหมอเข้ามาแล้วนะคะ นี่คือน้ำมันมะพร้าว ที่เคี่ยว จากที่เราเห็น เมื่อกี้ที่พาไปดูนะคะ จะถูกเก็บไว้ แบบนี้นะคะ ในการรักษา ผู้ป่วยที่มาที่นี่นะคะ น้ำมันมะพร้าว เป็นสิ่งที่ บริสุทธิ์จากธรรมชาตินะคะ ไม่มีสิ่งปรุงแต่งใดๆทั้งสิ้น ต้องอนุโมทนา สาธุกับทุกท่าน และก็กราบ พ่อแม่ครูบาอาจารย์ ทั้งหลายด้วยนะคะ โดยเฉพาะ ครูเฒ่าหมอแก่ ครูบาอาจารย์ และก็พ่อหมอกรองพงสุข หมอเบิ้มพงสุขด้วยนะคะ สำหรับวันนี้เส้นทางบุญของฉัน พามา ให้ทุกท่านได้เห็นนะคะ ว่าป้าตามารักษา กระดูกเส้นเอ็น ที่นี่แล้วหายเป็นปกติ จากน้ำมันมะพร้าว และหมอเบิ้มค่ะ คำว่า ครูเฒ่าหมอแก่ ครูบาอาจารย์ พ่อหมอกรองพงสุข และหมอเบิ้มพงสุข ช่วยรักษากระดูกเส้นเอ็น และคอให้หายประจักษ์ศักดิ์สิทธิ์ด้วยเถิด ยังเป็นเช่นนี้นะคะ